สวัสดีครับผมอาจารย์คิดธรรมขันธ์นะครับคลิปนี้จะพูดถึงสิทธิเสรีภาพของมนุษย์ทั้งโลกเท่าเทียมกันจริงหรือไม่นะครับ ปรัชญาอันนี้นะครับอยากจะให้หลายๆคนจำไว้นะครับว่าผู้ชนะคือผู้ที่เขียนประวัติศาสตร์ ผู้ที่มีอำนาจคือ ผู้ที่ถูกต้องเสมอนะครับ มันฝืนไม่ได้หรอกครับคนที่ชนะย่อมเขียนประวัติศาสตร์ยังไงก็ได้ คนที่มีอำนาจ จะเป็นผู้ถูกเสมอนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่มีใครจะปฏิเสธได้นะครับ อย่างเช่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองก็ล่าอาณานิคมนะครับมหาอำนาจล่าอาณานิคมนะครับคนผิวขาวล่าคนผิวดำคนชนะก็ไปครองประเทศเขาเหล่านั้นเห็นไหมแต่ก่อนเนี่ยจะไม่เอ่ยถึงประเทศอะไรนะครับเดี๋ยวจะกระทบกระเทือนกันนะครับ ล่าอาณานิคมทางความคิดสงครามไวรัสสงครามเชื้อโรคสงคราม การค้านะครับ เห็นไหมทุกวันนี้มหาอำนาจ ทำอะไรจะถูกต้องเสมอ นะครับประชาธิปไตยของมหาอำนาจมันก็ถูกต้องสิทธิเสรีภาพก็ถูกต้องอย่างเช่น ในต่างประเทศอย่างเช่นอเมริกานี่ผิว เหยียดผิวสีอย่างเช่นคนผิวดำก็แพ้อยู่ดี นะครับคน เอเชียคนผิวเหลืองก็แพ้คนผิวขาวผิวดำนะครับและก็คนจนกับคนรวยจะให้มีสิทธิเท่ากันไหมครับลูกจ้างกับนายจ้างจะให้เท่ากันเป็นไปได้นะครับคนที่มีความรู้มากกับคนที่มีความรู้น้อยนะครับคนขี้เกียจกับคนขยัน นะครับจะให้มีสิทธิเท่ากันไหมครับ ถ้าเท่ากันนะครับถ้างั้นมหาเศรษฐีก็แบ่งเงินให้คนจนสิครับแบ่งเงินให้ลูกจ้างสิครับให้ลูกจ้างวันละเยอะๆนะครับได้กำไรเท่าไหร่หารกันกล้าไหมครับ ที่เอ่ยอ้างกันมาทั่วโลกนะครับผมไม่ขอพูดในประเทศไทยอย่างเดียวนะทั่วโลกทุกประเทศก็อ้างสิทธิเท่าเทียมกันประชาธิปไตย นะครับต่างคนต่างคิด ต่อมาก็แย่ง ชิงอำนาจกัน ฆ่ากันเข่นฆ่ากันทำให้บ้านเมืองวุ่นวายขาดความสงบสุขนะครับอย่างเช่นไร้สามัคคีประเทศชาติหลายประเทศก็ตกเป็นเมืองขึ้นของคนอื่นเพราะอะไรครับเพราะความแตกแยกในประเทศของตนเองหลายๆประเทศก็กลายพันธุ์ <laughs> กลายเป็นคนอื่นเข้ามาครอบงำปกครองนะครับแล้วก็สืบทอดวัฒนธรรมเปลี่ยนไปแนวความคิดก็เปลี่ยนไปนะครับ หลายๆเผ่าพันธุ์ในยุคก่อนก็สูญพันธุ์นะครับแต่ในเมืองไทยนี้นะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับจะให้เกิดความรักสามัคคีเกิดความสงบสุขเกิดเผ่าพันธุ์ของเราที่จะงอกงามมากว่าเป็นพันปีผ่านมานะครับ อย่างเช่นสมัยก่อนอาณาจักรขอมนะครับ สิ่งที่ล่มสลายก็คือขาดความแตกแยกกันระหว่างลูกเขยลูกสาวแม่ทัพนายกองต่างๆในกรุงศรีอยุธยาที่พ่ายพม่าหรือคือแตก ย่อยยับเสียกรุงก็เพราะคนแตกสามัคคีกันเพราะอำนาจวาสนาเพราะแย่งกันเป็นใหญ่นะครับอันนี้คือที่ผมถามที่ผมถามพวกเราว่าสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยคืออะไรนะครับแล้วเราจะอยู่อย่างไรนะครับอายุของเราแค่อยู่แค่อ่ะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเท่านั้น ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำประเทศชาติของเราไร้เสถียรภาพนะขาดศักยภาพในการเป็นปึกแผ่นนะเราประเทศเราจะอยู่อย่างไรนะครับฝากถึงนักการเมืองฝากถึงคนคิดรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับบางทีคนรุ่นเก่าก็คือพ่อแม่ของคุณพ่อแม่ของเรานะครับเราบอกว่าเฮ้ยพ่อแม่ของเราคนรุ่นเก่าเป็นคนล้าสมัยเป็นไตเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีแล้วถ้าไม่มีคนเหล่านั้นแล้วคุณจะเกิดมาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยอย่างไรนะครับและคนรุ่นใหม่ก็ให้น้อมรับนะครับไปน้อมรับความคิดเห็นของคนรุ่นเก่าบ้างคนรุ่นเก่าก็ขอให้คิด แสดง รับฟังความคิดเห็นจากคนรุ่นใหม่ให้เอาสองอย่างนี้ครับมาผนึกกำลังกันเพื่อให้ประเทศชาติของเรารุ่งเรืองและอยู่รอดนะครับถ้าเราต่างคนต่างเฮ้ยประเทศไทยต้องเป็นประเทศใหม่นะครับต้องเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดไอ้คนรุ่นเก่าก็จะอยู่อย่างนี้แล้วตราบใดที่มีนายจ้างกับลูกจ้างมีคนจนกับคนรวยไม่มีทางที่จะอยู่ด้วยกันได้หรอกครับถ้าเราไม่แมทเข้าหากันไม่ซอฟเข้าหากันนะครับสวัสดีครับ